เอียงซ้าย
ขวานิดนึงขวา
ซ้ายซ้ายสัญญพรเอียงหัวเอียงหัว
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
ยังไม่พุงมันออก เอาแบบไม่มีพุงเราก็มีอย่างเงี้ยสะพานไทยลาวก็มี อย่างเงี้ย
เต็มเต็ม
สะพานไทยลาวก็มี <laughs> เขาไปถ่ายสะพานไทยลาวกันเยอะอยู่
มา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 หมูเด้งเด้งหมูเด้งหมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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 
ไหนขอดูหน้าหน่อยครับ
หมูเด้งหมูเด้ง